สวัสดีค่ะทุกคนนี่แค่วันนี้แม่หญิงไม่ได้ขึ้นไลฟ์เพราะว่ามัวจะไปทำธุระอยู่ ธุระทางธุระแอปฟ้าปุ่นน่ะแอปฟ้าแอปฟ้า แล้วทีนี้ก็เลยแบบกว่าจะเสร็จก็เป็นชั่วโมง เลยไม่ได้ขึ้นไลฟ์เมื่อกี้ไปกดไลค์ให้ลูกฟ้าใสหน่อยนึงก็พรุ่งนี้ค่อยแจกลอตเตอรี่เด้อลูกเด้อ คืนนี้ก็ไปนอนเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าพรุ่งนี้กับวันพระพรุ่งนี้แม่ก็ต้องไปวัด อีหลี ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนั่นแหละ <laughs> อะไรนะ เขาบอกว่าแม่เป็นแอดมินช่องพี่จิ <laughs> กูยังตามปกตัวเองไม่เป็นไปยังไงไปเป็นแอดมินยังไงอ่ะเขามีแอดมินด้วยเหรอช่องพี่จิลูกแม่ไม่ไปดู วันนี้แอดมินเอ้ยวันนี้ช่องพี่จิมีคลิปเหรอแม่ไม่ได้ไปดูเขา2-3 วันแล้วนะ4 วันนะแม่ไม่ได้ไปดูเขาเลย4 วันเนี่ยแล้ววันนี้เขามีคลิปเหรอคะเขามีคลิปไหมไปยังไงวะพิมพ์พี่จิดูสิเขามีคลิปหรือเปล่าวันนี้แล้วแอดมินไปยังไงแอดมินแม่ไม่อ๋อเขาก็ไม่ได้ทำคลิปเลยนะพี่เจียเขาก็มิดไปเลยเด้นี่มิดจีรี <laughs> พี่จิไม่มีการเคลื่อนไหวคือแม่จะบอกให้ฟังนะแม่ไม่ให้ใครเอาแม่ทำเป็นแอดมินนะแม่ไม่ให้ใครเอาแม่ทำเป็นแอดมินนะคะเพราะว่าคนที่มีช่องอ่ะห้ามไปเป็นแอดมินคนอื่นมันจะถูกปิดกั้นการมองเห็นค่ะกูเป็นแอดมินให้ใครไม่ได้ตอนนั้นแม่ไปช่องลูกพินแคนน่ะกระท่อมพินแคนน่ะมันก็เอาแม่เป็นแอดมินแม่บอกเอาแม่ออกเป็นแอดมินไม่ได้ค่ะมันช่องเราจะถูกปิดกั้นการมองเห็นเพราะฉะนั้นเป็นแอดมินใครไม่ได้ <laughs> ลูกฟ้าใสบอกว่า <laughs> ลูกขึ้นเสียงฟ้าใสบอกว่าหัวหน้าทำไมโดนคดีน้อยจังมันจะโดนน้อยไม่น้อยได้ยังไงกูทำไม่เป็นน่ะโชคดีที่แม่ทำไม่เป็นถ้าแม่ทำเป็นคงจะโดนหนักเหมือนกันนะวะอันนี้ต้องขอบคุณตัวเองด้วยค่ะที่ทำไม่เป็น เออ ขนาดบล็อกคนน่ะ ต้องไปจ้างลูกยิ้มให้พาเข้าไปปลดบล็อกที่ว่าบล็อกน่ะ ไปไม่ถูก มันไม่ใช่ มันจะเป็นภาษาอังกฤษไง มันเป็นสตูดิโออะไรเนี่ย และสตูดิโอก็มีสองแบบ มันต้องมาดูทีละตัวทีละตัว แล้วเข้าไม่ได้อีก ไม่รู้จะกดตัวไหน ก็ต้องไปหาลูกยิ้มทีละ200 เออ เฮ้ย เฮ็ดบ่เป็นพี่น้องเอ้ย แล้วคำว่าแอดมินช่องพี่จีนี่ตัดไปได้เลยนะ แม่ กูไม่ให้ใครตั้งกูเป็นแอดมินนะจ๊ะ เออ ใครมาตั้งเป็นแอดมินนี่กูด่าเด้ <laughs> กูไม่เอานะ แล้วก็แม่ก็ไม่รู้ว่า มันจะไปตั้งได้ยังไง เพราะว่าเขาไม่ได้ไลฟ์สด แอดมินมันตั้งได้ตอนไลฟ์สดไม่ใช่เหรอลูก มันตั้งตอนเป็นนิ่งๆได้เหรอ ทำคลิปอะไรเป็นแอดมินได้ด้วยเหรอ ตั้งยังไงวะ งงวะ เขาไม่เคยไลฟ์สด แม่จะเป็นแอดมินเขาได้ยังไง แอดมินมันจะตั้งได้ตอนไลฟ์สดเท่านั้นค่ะ อันนี้ก็ผิดอีกแล้วนะ ใส่ร้ายแม่ตลอด เห็นแม่เป็นอะไร ถึงกูจะโง่บ้าง แต่กูก็ยังฉลาดนิดหน่อย เออ ถ้าไม่ไลฟ์สดมันตั้งแอดมินไม่ได้ มึงจะให้กูไปเป็นแอดมินเขาได้ยังไง พี่จีบมันไม่เคยไลฟ์สด <laughs> และที่สุดของที่สุดคือบ่ฮู้ว่าเพิ่นเป็นไผบัดทีนี้นะ เออ และข้อมูลที่พี่จิมันได้มาเนี่ย บางเรื่องเราก็ไม่รู้ เออ เราก็ไปฟังเขา เขาก็เอามาจากดาวอังคารเขาว่าอย่างนี้ เออ จากแอปดำเขาว่า เออ เขาไปเอามาจากตตโน่น พี่จินะ ทีนี้ตตน่ะแม่ไม่เข้าไปเลย แม่ไม่เข้าไปเลย เพราะว่าลูกๆมาฟ้องว่ามีคนด่าแม่เต็มเลยในตต แม่ไม่เข้าเลย ไม่เข้าเลยค่ะ ดูก็ดูแต่ในเฟซตัวเอง คลิปเรียวก็อยู่ใน YouTube เนี่ยดู ถ้าเข้าไปในตตอ่ะ ไม่เข้า เพราะกลัวจะเห็นคนด่าตัวเองก็เลยไม่เข้าไป อันนี้ชัดเจนนะลูก ถ้าคิดว่าแม่หญิงเป็นแอดมินช่องพี่จีน่ะ แอดมินมันต้องตั้งตอนไลฟ์สด ถ้าไม่ไลฟ์สดมันตั้งไม่ได้ เขาจะตั้งยังไง มันตั้งได้ด้วยเหรอ แล้วอีกอย่างอ่ะ เป็นแอดมินน่ะมันต้องเก่ง มันต้อง ทำตัดต่อคลิป ทำปกคลิป มันต้องตรวจสอบว่าใคร ยูสเซอร์เป็นยังไง ยังไง ยังไง แม่เนี่ย เวลาจะตรวจสอบใครแม่ก็ส่งให้ลูกๆตรวจให้แม่นะ คือกูตรวจไม่เป็น แต่เหมือนคนมาในช่องแม่เนี่ย เราเป็นเจ้าของช่องอะ เราสามารถมองเขาได้ว่า คนนี้มันเคยมาไหม กดเข้าไปดูได้อยู่ ว่ามันเคยมา ข้อความที่มันเคยด่าเรา มันจะคาอยู่ในตัวตนของเขา อันนี้ดูได้ แต่ทีนี้ถ้าบล็อกปุ๊บเนี่ย จะเอาออกเนี่ย ก็ต้องไปจ้างเขาแล้ว ปลดบล็อกไม่เป็น มันคือมันปลดได้ แต่มันต้องเข้าหลังบ้านเท่านั้น ปลดบล็อกในขณะไลฟ์สดก็ปลดไม่เป็นอีก <laughs> นี่แหละคือหัวหน้าแก๊งจ้ะ <laughs> ถ้าเป็นหัวหน้าแก๊งก็คือเป็นหัวหน้าแก๊งที่โง่ที่สุดแล้ววะ กูเฮ็ดบ่เป็นเลยเนี่ย อุ้ย ลืมให้ลูกยิ้มสอนทำปกคลิป แล้วอีกอย่างนะคะ อีกอย่างเลยค่ะ ป่านนี้กูยังไม่ได้โล่เลย โล่เงินน่ะ คิดดู ถ้าเก่งอะ ป่านนี้ยังบ่ทันได้โล่เลยค่ะ ผู้ติดตาม 200,000 โล่เงินบ่ทันได้อยู่จ้า เพราะไม่รู้จะพิมพ์ขอยังไง ตอนนั้นจ้างลูกยิ้มมา จ้างมานะ ให้พาแม่ขอ เขาเรียกส่งเรื่องขอ ยื่นเรื่องขอน่ะ จะไปปรึกษาลูกฟ้าใสอยู่ แต่มันไม่มีหลังบ้าน ไม่มีหลังบ้านลูกฟ้าใส จะปรึกษาถามว่ามันต้องพิมพ์ยังไงยังไง จึงจะไปขอโล่ยูทูบได้นะ นี่แหละคือหัวหน้าแก๊ง <laughs> เป็นหัวหน้าแก๊งที่ โอ๊ย ทำอะไรก็ไม่เป็นเนี่ย แต่ก็โชคดีอย่างหนึ่ง มันสามารถที่พิสูจน์ได้ว่าในการที่เขาโจมตีแม่หญิงว่าแม่หญิงเป็นแอดมินช่องพี่จิ และแม่หญิงเป็นหัวหน้าแก๊งยังไงไง อันนี้มันทำอะไรแม่หญิงไม่ได้ เพราะแม่หญิงทำไม่เป็นสักอย่างหนึ่ง ขนาดสมัครสร้างรายได้เนี่ย สมัคร AdSense นี่ ให้คนช่วยพาทำน่ะ คนแรกคุณตาเนาะ คนที่สองลูกคิง คนที่สามไอ้เจี๊ยบ คนที่สี่ลูกยิ้ม สี่คนนะคะ สี่คนเด้อค่ะ จ้างเขานั่นน่ะ กว่าจะสำเร็จ ตีตั๋วเครื่องบินไปกรุงเทพฯ แล้ว ให้ลูกกบพาขับรถไปอยุธยา เพราะลูกยิ้มอยู่อยุธยา ก็ไปจ่ายลูกยิ้ม 2,000 มันบ่ได้ธรรมดาเด้ค่ะ ตีตั๋วเครื่องบินเพื่อที่จะไปให้เขาเปิดสร้างรายได้ให้แม่น่ะ ตอนที่ไปทำข่าวคุณแตงโมน่ะ มันมีรายได้เข้ามาแล้ว กับตอนที่ไปทำข่าวคุณอินแตงแก้วโบรา คุณนิวมุกดา แม่ก็มี FC คุณนิวมุกดาก็ไม่น้อยนะคะ เป็น เยอะอยู่ เยอะอยู่ ลืมไปแล้วก็ FC ฝั่งลาวอีก FC คุณอินแตงแก้วโบราเนี่ย ไม่ใช่มีแต่เฉพาะ FC ฝั่งนี้นะ ฝั่งลาวก็หลายอยู่ แม่หญิงไม่ใช่รู้เรื่องอะไรนะคะ คือมันปัญหาคือมันเป็นภาษาอังกฤษนะ อ่านบ่ออก ถึงเป็นภาษาไทยก็ไม่เข้าใจความหมาย เหมือนเขาพูดคำว่า .com .com มันแปลว่าอะไร ก็ยังไม่รู้เรื่อง นี่คือหัวหน้าผู้ร่วมกระบวนการจ้ะ <laughs> โอเคนะทุกคนนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ